สวัสดีค่ะรีวิวสไลม์นะที่ทำไปละนานมากแต่เราใช้โลชั่นกับน้ำกับกาวมันก็เลยนิ่มแล้วก็ยืดเหมือนเดิมนะ นี่ นิ่มแล้วก็ยืดเหมือนเดิม นิ่มมากเลย อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะ ของจริงมันสีอ่อนกว่านี้ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีแดงๆ นี่แหละสีจริงมันอย่างนี้แหละ เล่นกับพัดลมได้นะ แต่อย่าเล่นเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็ง แต่ตอนนี้เล่น ก่อนจะเล่นให้ทาโลชั่น มันจะนิ่มแล้วมันก็จะลื่นแล้วมันก็จะ เล่นกับพัดลมได้สบาย อุปกรณ์ที่เราใช้ทำจนมันเป็นอย่างนี้ก็คือตอนแรกมันไม่ยืดมันแข็งมาก อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมี โลชั่นแต่เราไม่ได้เอามา กระปุก กาว น้ำเปล่า กาวเอาไว้ที่หลัง กาว ให้เอาโลชั่นไปทากับตัวนี้ก่อน ทาให้ทั่วทั้งสองฝั่งแล้วก็นวด นวดประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็เอาโลชั่นบีบใส่ในนี้ แค่นี้พอ ถึงนี่พอ ถึงขีดข้างล่างที่มันหมดร่อง แล้วก็ เอากาวใส่ แล้วก็เอาโลชั่นใส่ในนี้นะใช่ไหม แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เอามาถูจนโลชั่นหมด แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ให้เรา หรือว่าจะเป็นการที่อยากทำสไลม์เพิ่มก็คือนวดแต่มันก็จะได้เท่าเดิมมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เอากาวน้ำใสนะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในถ้วย แล้วก็ดึงมานิดนึง ดึงมานิดเดียวแล้วก็ ใส่ในกาวแล้วก็คนจนกว่ามันจะไม่ติดมือมันก็จะเป็นสไลม์สูตรที่ ดีมาก แล้วก็ เราจะมา ขายสกุชชี่นะคะ ถ้าใครสนใจไปที่ IG นี้เลยนะ โอเคมาดูกันแล้วขอเขียนแล้วกันนะ เอาใหม่เอาใหม่อ่านไม่สวย อันนี้ underscore นะคะ ช็อป สำหรับใครที่ สนใจอยากได้สกูชี่ราคาถูกอย่างเช่น 50 บาท 40 บาทขึ้นไปก็สามารถไปร้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว นะร้านนี้เลยอินสตาแกรมนะคะ อินสตาแกรมนะคะอินสตาแกรม นี่นะสกูชี่อะไรเนี่ยตอนนี้เรา ช็อปขายสกูชี่ 40-50 บาทขึ้นไปนะคะ ก็เข้าไปดูกันด้วยหรือจะเป็นขายสกูชี่ราคาถูกน่ารักน่ารักใน Facebook นะคะ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ นะคะ นิ่มจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาเล่นกับพัดลม โอเคห้องอาจจะรกนิดนึงนะ แล้วก็ เดี๋ยวขอหยิบก่อน โอเคนะ มาเริ่มกันเลย อุ้ยติดกล้องเลย ติดกล้องติดกล้องครับ โอเคก็ มันติดกล้องนะมันก็ใหญ่พอสมควรน่าแหละ จิ้มฟินนะคะ เนี่ย อันนี้มันก็ชอบติดนะ เนี่ย มันก็ดึงไม่ออก นะคะก็บ๊ายบาย